นี้นะครับผมต้องบอกเลยนะครับว่า ต้องฟังนะครับจากปากพี่ดวงจริงๆและเข้ามาให้กำลังใจพี่ดวงเลยนะครับที่สามารถผ่านพ้นวิกฤตนะครับที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยเกือบจะมีชีวิตที่มีอันเป็นไป นะครับแต่นะครับได้ทานน้ำมันงาดำสกัดเย็นของเราทำให้พี่ดวงครับเหมือนมีชีวิตเกิดขึ้นมาใหม่ครับ อ่าพี่ดวงครับช่วยเล่าหน่อยครับว่า อ่าอาการของตัวเองเป็นอย่างไรบ้างครับพี่ดวงตอนที่เกิดวิกฤตกับร่างกายตอนที่ติดโควิดครับพี่ดวง
ตอนแรกไม่รู้ว่าติดหรอกค่ะ คืออาการ ทีแรกก็มันหนาวหนาวเราก็ไม่คิดว่าโควิด
ครับ
เราคิดว่าเอ๊ะ สุขภาพเรา พักนี้ทำงานหนักไปหรือเปล่าแล้วช่วงนั้น เราก็ไม่ได้ไป ซื้อ งาดำมากิน
อ่าเดี๋ยวนะครับไม่ไม่ได้ซื้องาดำมากิน
เพราะว่าหมดแล้วก็ปล่อยไปผ่านไปเกือบสองเดือนอะเมษาถึงพฤษภาเลยอะ
แต่ตอนแรกกินอยู่ใช่ไหมครับตอนแรกกินอยู่ แล้วก็ไม่ไม่ได้กินถูกไหมครับ
หยุดกินไป ตอนนั้นคิดว่า เราไม่อยากออกไปไหนด้วยไม่อยากไปก็เลยว่าหยุดสักเดือนสองเดือนก็ไม่เป็นไรหรอก
อ๋อคือคือปกติกินงาดำอยู่แล้วก็อยู่ดีๆก็คือหยุดกินไปประมาณเดือนถึงสองเดือนใช่ไหมครับพี่ดวง
แบบยังไม่ถึงกับมีอาการเหม็นอะไรอย่างเงี้ยก็เอ้า อีกวันหนึ่งสิบสองก็ไม่มารับไม่โทรมาบอกว่าเราเป็นหรือไม่เป็น
ครับ
แต่เรารู้ว่าเอ๊ะไม่เป็นแต่อาการมันออกแล้วมันกินข้าวไม่ได้แล้วช่วงเนี้ยเพราะมันเป็นตั้งแต่วันที่ห้าแล้วไงคุณพีท
อาการ ที่ที่บอกว่าอาการออกเนี่ยคือออกขนาดไหนครับพี่ดวง
ออกตอนนั้นรู้สึกว่ากลางคืนก็ไข้ลุมเราแล้วก็
ครับ
คือร้อนร้อนร้อนหนาวหนาวอ่ะแต่เราไม่ปวดหัว
ครับ
แล้วเราก็เริ่ม ท้องเสียแล้วข้าวกินไม่ได้เหม็น น้องไปซื้อมาให้โทรไปบอกกับน้องที่รู้จักกันบอกเออซื้อของมาให้หน่อยสิเอามาไว้ด้วยว่าเราจะไม่ออกไปละเรารู้ตัวว่าหมอก็ไม่โทรมาบอกแต่อาการมันเหมือนเลยอ่ะ ท้องเสียเนี่ยมันเป็นอาการแล้วบางคนก็ว่าคนเป็นโควิดมันจะท้องเสียด้วย
ครับ
ก็รอหมอเอ๊ะข้าวกินไม่ได้เลยทำไงช่วงนั้น อ่าไม่คิดอะไรคิดจะ เอ๊ะหันมางา สองเม็ดไม่พอเราก็เลยกินไปสี่เม็ดห้าเม็ดต่อมื้อนะ เพื่อเพื่อที่ว่าเราคิดในใจว่าถ้าเป็นมันต้องต้านไว้ก่อนกว่าหมอจะมารับเรา แล้วเราก็ไม่รู้หมอจนเอ๊ะคือมันก็ต้านจริงๆนะนี่เชื่อเชื่อเพราะอะไรเพราะเรายังมีแรงอยู่ถึงแม้เราจะ ท้องร่วงถึงแม้เราจะกินข้าวไม่ได้กินแค่โกโก้ชงมั่งอะไรมั่งเราก็มีแรงเราก็คิดว่าเออแต่มีแรงก็จริงคือต้านไว้แต่เราต้องไปหาหมออ้าวเขาทางนู้นก็ตกใจเขาคิดว่าตายนะเพราะเขาไม่ตอนนั้นเราไม่พูดว่าเรากินงาหรืออะไรเราบอกแต่ร่างกายมันรู้สึกซูบนะแต่แต่ว่าตัวเองรู้ตัวว่า แรงมันยังมีอยู่มันไม่ได้หมดแรงหรอกแต่งาสองกล่องก็จะหมดเพราะเราอัดไง
ครับ
เรากลัวกลัวว่า
ครับ อัดอัดไปวันละกี่เม็ดครับพี่ดวงอัดไปวันละกี่เม็ดครับ
จะอยู่ไม่ได้ ถ้า มื้อละสี่ห้าเม็ดเลย
มื้อละ
เพราะถ้าไม่อัดแล้ว ใช่เพราะว่าถ้าถ้าถ้าเราไม่อัดแล้วเราจะทำไงเรากินข้าวไม่
อ๋อแสดงว่าถ้ากินมื้อละห้าเม็ดสามมื้อก็คือสิบห้าเม็ดต่อวันเลยใช่ไหมครับพี่ดวง
ใช่กว่าหมอจะมารับจะหมดสองกล่องอะ
โอ
แล้วเอาไปอี้ก
อ่าช่วงที่
เพราะว่าอะไรแบบ
ช่วงที่พี่ดวงกินข้าวไม่ได้อะครับพี่ดวงคือ คือกินไม่ได้เลยเป็นระยะเวลาประมาณกี่วันครับพี่ดวงที่อาการหนักมากๆเลย
อ่าช่วงวันที่สิบเอ็ดสิบสองกินได้สองสามคำพอตอนหลังไม่ต้องมาพูดเลยไม่ไม่อยากกินแล้วกินแต่พวกชงน้ำนี่แหละเพราะว่า
ครับ
แล้วก็อยากจะออกเดินไปไหนแต่ว่าไม่ใช่ว่ามีแรงนะมีแรงเพราะเรากินงาเข้าไปอ่ะ
Wow! Wow!
มันต้านอยู่มันคือคิดอย่างนั้นนะคิดว่าเนี่ยมันต้านเราอยู่เราก็รอหมอ คือให้หมอมารับไป หมอไปรักษาทีก็คืองาก็ช่วยเราด้วยช่วยเราไว้แต่เขาไม่ได้รักษาเขาไม่ได้เป็นยาใช่ไหมรักษาโรคโดยตรงแต่ เขาต้านเชื้อไม่ให้เข้าไปทำลายเราอะ
ช่วงที่กินงาดำแล้วนะครับรู้สึกว่าอ่าร่างกายของเราเป็นยังไงบ้างครับพี่ดวง
คือเรากินไปเหมือนกับว่าเราอะมีแรงนะ เรามีแรงเราแต่เรารู้ว่า ตัวเรามันเป็นเหมือนติดเชื้อแล้วอ่ะเพราะมันท้องร่วงอ่ะ
ครับ ครับ
เนี่ยแต่ว่ากินงาดำมีแรงถ้าถ้าไม่กินถ้าว่าไม่ใช่งาดำแล้วเราจะอยู่ได้ไงเรากินอาหารไม่ได้อ่ะว่าเพื่อนร่วมงานก็พูดสงสัยเขาไม่รอดหรอก เพราะว่า
เขาเขาคิดว่าเราเขาคิดว่าเราจะตายเลยเหรอครับพี่ดวง
ใช่คนที่ ที่อยู่ข้างๆทำงานด้วยกันน่ะเขาก็ไปบอก
ครับ
ไม่รอดแล้วแกไม่รอดอย่างเงี้ยเพราะว่า
เขาพูดกับพี่ดวงแบบนี้เลยเหรอครับว่าไม่รอดแน่
ใช่เขาพูดเลยพอเรารอดมาบอกอุ้ย อุ้ย ไม่อยากคิดเลยเขาพูดเลยเราบอกถ้าเราไม่กินงาเราอยู่ไม่ได้ ขนาดหมอมารับแล้วยังอีกนะที่คาคาอยู่อีกแผงกว่าๆเนี่ย
อืม ครับ
เอาไปด้วยการในใจว่าถ้าหมอให้ยาเรามาเรากลัวกลัวยาแต่ว่า ต้องกินพอพอหมอบอกว่ายานี้กินสองทุ่ม ก็กินงาก่อนเลยก่อนจะกินยาสัก ครึ่งชั่วโมง แล้วมีแปลกนะมีน้องคนหนึ่งเขาก็เพิ่งติดนะ ติดใหม่ๆเลยพอติดรู้เขาบอกเขาก็แจ้งไปเขาก็รับเลยแต่กับพี่นี่พี่ติดคิดว่าตั้งแต่วันที่ห้าแล้วมั้งน่าจะมีอาการแล้วเพราะที่ก่อนจะไปซื้อไป
ห้าห้ามิถุนาใช่ไหมพี่ดวง
แล้วน้องคนที่อยู่พักด้วยกันในในที่รักษาน่ะยังไม่ได้กลับเลยนะตอนพี่กลับอ่ะ
ครับ ครับ
ขนาดเขาแข็งมองดูอ่ะ พี่ยังนึกเลยเอ๊ะ เขาก็เพิ่งติดเขาบอกเขาเพิ่งเป็นทำไมหมอยังไม่ให้เขากลับแต่เราได้กลับแล้วเก้าวันอ่ะเขายังสั่งยาให้น้องคนนั้นอยู่ที่อยู่ร่วมห้องกันช่วงแรกเลยนะ ขอบอกตรงว่าไม่ได้คิดว่า จะมากินงาดำสี่ห้าเม็ดเพราะเรากินอยู่แล้วใช่ไหมทีนี้เรากินไม่ได้เราบอกเอ้า
ครับ
เมื่อเรากินอาหารไม่ได้จะทำยังไงล่ะ เราก็คือน้ำดึกแล้วล่ะ นอนก็ไม่หลับอะไรก็ไม่หลับมันรู้สึกว่า มัน มันไม่ได้นอนหลับนะเป็นอย่างเงี้ย เป็นเชื้อไวรัสเนี่ยนอนไม่ได้หลับเราก็ โอ้ยคิดไปคิดมาไม่ได้แล้วสองเม็ดไม่ใช่เพราะเรากินอะไรไม่ได้จะมากินแต่น้ำอะไรชงโกโก้อย่างนี้มันคงไม่ได้ก็ มาคิดได้ว่าอ๋อถ้า เป็นอะไรที่หนักเราก็ต้องกินหนักถูกต้องไหมคะ
ครับ
เราก็เลยกินก็ไปสี่ห้าเม็ดเลยมื้อหนึ่งคืนนั้นกินเลยยังไม่ต้องเช้าพอเช้าอัดอีกพอถึงเวลาเที่ยง พยายามให้คนบอกน้องที่รู้จักกันบอกซื้อของมากินข้าวผัดปูยังไม่ได้เลยอ่ะกินงาดำเข้าไปเราเราก็รู้สึกว่าเราอ่ะมีแรงที่จะต้องรออีกถึงวันไหนมาก็ต้องรอต้องมันมีแรง มันไม่ถึงกับทรุดลงไปอ่ะ
ครับ
มันมีแรงมันมีแรง อันนี้กล้ากล้าพูดเลย เรามีแรงไม่ได้ไปรับตั้งหกวันเขายังเขายังขอบคุณเลยตอนที่โทรมาบอกขอบคุณมากนะที่รักษาตัวเองพูดไง
ครับ ครับ อ๋อพี่ดวงทนกับอาการที่มันแย่เนี่ยมาถึงหกวันได้จนหมองงเลยใช่ไหมครับพี่ดวง
ว่าขอบคุณมากนะที่รักษาตัวเองนี่คือเรื่องจริงเลยหมอพูดอย่างนี้จริงๆเรายังบอกอ้าวขอบคุณเราทำไมอ๋อเรามันนึกอ๋อถ้าหกวันคนเป็นเนี่ยเขารู้นี่ว่าตรวจแล้วเรามีเชื้อแบบไหนแบบไหนใช่ไหม
ครับ
เขาเลยพูดแบบนี้ไงว่าขอบคุณมากนะที่ดูแลตัวเอง นี่ยังหายได้ ก็เลยอันนี้ที่บอกคุณพีทไปว่าวันที่แปดก็รีบเลยเพราะเราหยุดมาสองเดือนแล้วไงสองเดือนกว่า
ครับ
ถ้าเราไม่กินน่ะข้าวเราไม่ได้กินน่ะเราจะอยู่ได้ยังไงกินแต่น้ำชงๆเนี่ยมันอยู่ไม่ได้หรอกอันนี้คือเราคิดว่างาดำมันต้องมีคุณค่าทางอาหารด้วย มีคุณค่าทางโภชนาการด้วยแล้วมีคุณค่าทางต้านอักเสบด้วยทำให้ ในร่างกายเราทนทานได้ ต่อเชื้อ
Wow!
ถ้างั้นหกวันเราทนไม่ได้มันคงไปถึงไหนแล้วพูดง่ายๆแค่นี้
ครับอยากให้ฝากอะไรหน่อยครับพี่ดวง
คือ ถ้าสมาชิกเขาก็มั่นใจกันหมดแล้วทุกคนว่างาดำเนี่ย มันมีผลจริงๆมันได้ผลจริง คือ เราก็พูดตามที่เราเป็นเราเห็นจริงเพราะว่ากินเข้าไปแล้วเราต้านได้เราทนได้ถึงหกวันจริงๆแล้วยังมีอีกใบนึงนี้ก็ไปเช็คที่ศูนย์ธัญลักษณ์ของ สมเด็จย่าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์เขาก็ยังบอกว่าเราเป็นลบอยู่ คือ
โรคโควิดแล้วก็งาดำให้กับผู้ชมไลฟ์สดบ้างครับพี่ดวง
คืออยากจะฝากว่า โรคเนี่ยบางที เราไม่ทันระวังตัวแป๊บเดียวแล้วก็เราต้องรักษาสุขภาพเราไว้ก่อนคืองาดำเนี่ย น้ำมันงาดำสกัดเย็นของแซ่บแปดแปดแปดเนี่ยคือ เราต้องทาน เพราะมันจะได้ต้านไว้ก่อนแล้วก็ไม่ต้องมาให้มันพอมันเข้ามามันก็จะได้ไปไหนไม่ไม่ได้ไกลอ่ะให้เราระวังตัวให้เราทันที่จะไปรักษาได้ง่าย นี่ถ้าไม่มีงาหกวันนี่ก็คงไม่รู้ไปไหนเหมือนกันนะความรู้สึกบอกคือมันคิดอย่างนี้เลยโอ้โห มันคิดมาในความจริงเลยที่เราเห็นอยู่ถ้าเราไม่มีงาเราจะอยู่ไหวไหมเนี่ย โชคดีนะที่คืนนั้นเราคิดโอ้งาไงกินก็ไปเลยเออเอาให้มันอยู่เลยกินข้าวไม่ได้กินงานี่แหละเป็นอาหารเลยคิดอย่างนี้
ครับ
พอหมอมาแล้วก็ ก็ยังแบบแข็งแรงมากนะโอ้โหต้องขอบคุณ น้ำมันงาสกัดเย็นของแซ่บแปดแปดแปดอย่างมากเลยค่ะ
ครับ โอ้โหท่านผู้ชมครับเรื่องราวนี้นะครับผมต้องบอกเลยนะครับว่า ต้องฟัง